จับไว้จับไว้
จับดีๆแม่ลูกจับไว้ดีๆ ระวัง โค้ง
โอ้ ทำไมมันน่ากลัวขนาดนี้
เพิ่นเฮ็ดปั้นลวดลายพญานาค สวยงามค่ะ ขอเก็บภาพ จะขึ้นไป
อะไรนะใครว่า
โอ้ยขึ้นเขาขึ้นเขา
ขึ้นแล้วเหรอคะ
ค่ะ ตอนนี้ขึ้นเขา จับดีๆลูกจับดีๆจับแม่ดีๆจับดีๆจับแล้วเนาะ
ไม่ต้องจับก็ได้ค่ะ
โอ้ไปกันเด็กๆวัดโพสี วัดภูสิงห์
เรียนเห็นอยู่ประจำ
บรรยากาศทางขึ้น ไปไหว้ วัดภูสีพี่น้อง ภูสิงห์วัดภูสิงห์อยู่ที่ กาฬสินธุ์ ไป พี่ลาไปจังไหน พี่ลายินยัง ตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้นอยู่นะคะ
ตื่นเต้นอยู่นะคะ ว่ะตื่นเต้น ครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกที่จะได้ไปวัดภูสี
จับแน่นๆลูกจับแน่น
ครั้งแรก ครั้งแรกที่จะได้ไปวัดภูสีค่ะ
ๆ ไปกับคณะคุณครู ไป โค้ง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  โอ้ยเสียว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 เด็กเสียว
ขาลงลงได้
คนละองค่ะหนูกลัว
สูงมาก เดี๋ยวเราชมบรรยากาศไปน้ำกันพี่น้องโอ้ยเสียวเสียวเสียว
เคยขึ้นเขากับกินดาตอนที่ไปอุตรดิตถ์
เสียวเสียวเสียว
ใช่ นานานา
หนูจับดีๆจับเพื่อนน้ำแม่จับบ่อยู่
ไม่ต้องจับค่ะ
เฮ้ยบ่จับหนูกับลนน่ะเนาะ
หล่นก็หล่นแล้ว
เฮ้ยลนกับตายเอกแยกเลยแล้ว
สมมติไม่ใช่ตก สมมติไม่โดนฆ่าตาย
โอ้ ก็สูง ว้าว โคตรสูง
ไฟพาคนนั้นล่ะสิรอด ทางแหมถ้าใส่ของ กูบ่มีหาอย่างเลยค่ะ กูใส่ผักยังพี่ กูบ่มีอย่างเลยขาดมือวานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ต้อง เดี๋ยวให้ตะกุด ว้า บ้านค่ะ อยู่ดิ เดี๋ยวว่านะคืนนี้
จับไว้จับไว้ จับดีๆนะลูกจับไว้ดีๆระวัง
โอ้ รถทำไมมันน่ากลัวขนาดนี้ เปิดทาง นั่งนี่แหละนั่งนี่แหละ ไม่เห็นหน้าเลย
เออมันสูงไง ความสูง ขี่รถขึ้นภูเขาอ่ะ
โอ้ยมาแล้ว
โอ้ยสูง
กูจิตโตได้แหละซื้อจากกูไปเนี่ย
ยิ่งกว่าขี่อันนั้นอีก โอ้ถึงแล้ว โอ้
เฮ้ย
นี่ยมพระธาตุถึงแล้ว โอ้
โอ้ยกูสิแตก
เสียวเสียวเสียว
เสียงเลมาก
คุณอ่ะเห็นมุม
สวยมาก
เห็นฮอดแม่น้ำ
อุ้ยเขาจัง
ไป ว้าวนี่ค่ะ
ถึงแล้วเตรียม
โอ้ไปลงเดี๋ยวแม่ลงก่อนลูก
เดี๋ยวรอก่อน
เดี๋ยวรอก่อน ลงไหนบ่
เนี่ยเข้าไป
เอาของไม่ตุ้ม
ตกด้วย
ไปะนี่คือบรรยากาศพี่น้องมาฮอดแล้ว โอ้โห เสียว นี่ คุณ ไป ไป อู้อันนี้มอง ว้าสวยงามดีดี ไปบ่ายผ้าบ่ลูกคุณไปน้ำคุณครูปะคุณครูพาไปผุนปะ ไปเร็วย่างไปน้ำคุณครู ไป ว้าว ไป ทางนี้ลูก
ลงบันไดหรือว่าลงแบบรถ
ลงแบบรถไงเดี๋ยวลงไปยิ่งเสียวหนูเดินลงบันไดดีไหม เสียวค่ะ
ลงรถ
ลงรถบ่
ลงรถยิ่งสนุก
ไปโอ้ยแม่ละเสียว ไป
ไม่เสียว
ตรงนี้ก็จะเป็น พระองค์ใหญ่ พระองค์สีขาวเลยพี่น้อง
อวดเพื่อน
ปาดครั้งแรกพี่น้อง ความสวยงาม อันนี้เป็นวัด มา
อวดเพื่อนว่าหนูไม่กลัว
โชคดีมี โชค คุณ หนูว่าพี่ ไป สังคมทรงกล้วยสวยงาม ไป ไป ม่วนคักบ่ ไป มาไหว้พระหนูวัน ที่วัด ภูสิงห์เมืองความสวยงามพี่น้องป้า น้ำเย็นๆ คุณนะชมบรรยากาศ ไปลูกไป
แม่เราไปดูว่าเราขึ้นมาสูงแค่ไหนไป
ไปเร็วยัง ไปเร็ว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  วัด อันนี้พระพร พรหมภู ไปเร็วยังขืนเร็วๆมาเร็วๆ สวยงามค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปทำบุญ อันนี้คือพระองค์ใหญ่ เดี๋ยวสิมาทำบุญเนาะพี่น้องเบิ่ง ชมอากาศไปชมวิว เดี๋ยวก็จะมาไหว้พระ
เราไปดูกันเถอะ
ไป ไป โอ้สวยงาม ไปชมวิว โอ้ พี่น้องเบิ่ง ป้า
หนูขอ
พุละ วิวงาม
แม่เราไปดูว่าเราขึ้นมาสูงแค่ไหนไหม
อ๋อสูงขนาดอันนี้เป็นพระองค์ใหญ่ มาตอนนี้ประมาณ เกือบบ่ายสอง
อ้าวตุ้นแม่ตุ้ม
จ้า
แม่ตุ้ม
หนูสิเอาไปหยัง หยอดตู้บอกแป๊บนึง เดี๋ยวไปตุ่มไทย เดี๋ยวไม่ค่อยเอาลูก
หนูขอไปดูก่อน
มาชมวิว ว้าว ชมวิวจังหวัดกาฬสินธุ์ หนูยานนี่เด้อ
เห็นรถเลยใส่
เห็นรถบ่เหรอ
อยู่ภูเขาทาง เพราะแล้วพวกเขาอยู่ภูเขาพูดที่ดี
คุณ ภูเขา อันนี้เป็นทางลงพี่น้องทางลง ป้าดอะไรรถบัสหนูรถบัส เดี๋ยวต้องลงไปเฮายางลงไปกันได้เนาะ
ภูเขา
นู่น
วัดยังไง
มุมที่ เป็นมุมสูงของจังหวัดกาฬสินธุ์
แม่ตอนไหนก็ได้ไปร้อยเอ็ด
ฮะ
ตอนไหนก็ได้ไปร้อย
นี่แหละพอดีพาไปอยู่ไป ถึงมาไหว้เดี๋ยวสิไปไหว้พระก่อนพี่น้องไป มาเห็นครั้งแรก สวยงามไม่ดี อันนั้นเป็นวิว
โอเคแม่ให้เรากลับลงไปกันเถอะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยว
ไปตอนนี้
สิพายาง เบิ่งรอบๆ คนเฮ็ดปั่นลวดลายพญานาค สวยงามค่ะ ขอเก็บภาพไว้ สวยงามอีดีพี่น้องนะ เอาละ นี่ ไหว้พระกันนะไปตอนนี้ก็ ตอนมากก็คือแบบ เดี๋ยว
แม่หนูรออยู่
ไป
เร็ว
ไปย่าง ตอนนี้ก็คือ ตอนขึ้นมาเสียวแฮงบ่กล้าลงพี่น้อง เลยก็สิพาลูกย่างลงก็บ่ไกลเด้ อันนี้เป็นทางบันไดลง ทางลง ป้าพี่น้องปะ ตอนลงนี่ง่ายกว่าตอนขึ้น เนาะมันบ่อีหล่ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่ เออสวยงามสวยงาม ไป สวยงามมากเลยพี่น้องเออ ชีวิตหนึ่งต้องมาไหว้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่ว่ามีโอกาสมาไหว้ก็มาไหว้เด้อ งามคักทางขึ้น ไปลูกไป
ทางขี่รถขึ้นหรือว่าบันได
ทางบันไดดิล่ะ นี่หนูย่างย่างเรียบเรียบผมเรียบผม ว้างามคักพี่น้อง หนูมาทางพี้มันยังบ่แดด ย่างลงก่อนเนี่ยย่างลงก่อน ทางก็บ่สั้นหรอกค่ะตอนลงตอนขึ้นนี่แต่ว่า สิแบบอันนี้อยู่มา นี่เบิ่งชมความสวยงามเนาะ ถ้าผู้ใดมีโอกาสก็ มาไหว้เด้อพี่น้องมาไหว้ เนาะ อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ เนาะจังหวัดกาฬสินธุ์มากับคณะคุณครูเพิ่นเนาะ คุณครูเพิ่น ไปนะ
ต้องไป
แป๊บเดียวก็ฮอดเห็นบ่พอเอื้อยๆลงเห็นบ่ น่าเอื้อยสิฮอดล่ะไป ทางขึ้นคันขึ้นมากก็บ่ไกลหรอกขึ้นแต่ว่าขี่รถก็แบบเสียวอีกแบบนึงพี่น้อง <laughs> ไป แต่ว่ายางลงนี่คือแบบ
แม่หนูสูงจัง
กะลงง่ายอยู่พี่น้องตอนลงไปแล้วพี่น้องชมความสวยงามมาไหว้พระครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะพี่น้องเนาะมาไหว้เด็กมาถ่ายคลิปบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ ผู้ใดที่ว่ามาบ่ไดก็อธิษฐานในใจเด้อพี่น้องเด้อ
แม่รอหน่อย
มีบุญจังไหนมาพี่น้องมีบุญ จึงได้มาไหว้เพิ่นเนาะไป อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ อิหยังก็ไอเป็นวัด ภูสิงห์ที่จังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องมาแล้วมีโอกาสก็มาไหว้มาขอพรเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็จะขอจบไปส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวจากมื้อนี้ไปเพิ่นว่าสิพาไปอันร้อยเอ็ดพี่น้องสิไปเบิ่ง กะได้มีโอกาสได้มาถ่ายคลิปนำให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ มานำคณะคุณครูเพิ่น ของโรงเรียน บ้านคำเม็กเนาะ หนองนางฟ้าไปเนาะ ชมบรรยากาศ ไป คลิปนี้ก็ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะไป ไปแล้วไป